ประจำปี พ.ศ. 2565 ในวันนี้ จังหวัดสระบุรีให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของภาคแรงงานในพื้นที่ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี มีเป้าหมายคือ การมุ่งมั่นให้ประเทศเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า และให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มุ่งหมายให้แรงงานไทยเป็นกำลังแรงงานที่มีคุณภาพ และ 2565 ได้รับเกียรติจากท่านสมบัติ อำนาคะ รองประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน เป็นประธานการสัมมนาในวันนี้ พงศ์บุญโพ ที่ปรึกษารองประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน กล่าวเปิด
นะเปลี่ยนสสจากจังหวัดสระบุรีไปเป็นจังหวัดอื่น วันนี้ยังติดภารกิจอยู่ในพื้นที่อยู่ นะครับก็อีกสักครู่ก็จะมา มีการต่อสู้มีการแย่งชิงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยทำให้นักท่องเที่ยวบวกลบอีกประมาณ5 ล้าน ตอนนี้เท่ากับเรามีประชากร ที่เป็นสัญชาติไทย บวกกับสัญชาติอื่นเนี่ยก็ประมาณ70 ล้านคน เรามี โรงงานในจังหวัดสระบุรีเนี่ยบวกลบประมาณ 1,700 โรงงาน ตั้งแต่ แล้วมันทำไมถึงมี ก็ในเมื่อในบายต่างๆของรัฐบาล นะแปลงไปสู่การปฏิบัติ วันนี้แรงงานเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลในปี 2565 ให้เดินไปถึงจุด มุ่งหมายและเป้าหมาย
ผู้ประกอบการนายจ้างลูกจ้างวันนี้มาครบ ใครที่เคยมาสัมมนาแล้วครับวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา มีบางส่วน หัวข้อประเด็นก็คงจะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันก็มีการปรับใหม่ ไปเรื่อยๆนะครับ ตามกระทรวงนั้นๆหรืออาจจะปลีกย่อยมากกว่านั้น หลายคณะด้วยกัน นะ ไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหน ก็ต้อง ร้องเรียนที่คณะกรรมาธิการต่างๆเช่นคณะกรรมาธิการแรง
อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะบังคับเมื่อมีการตรวจพบก็จะมีโทษตามกฎ หมายที่กำหนดนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เครือข่ายด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะว่า ตอนนี้นะคะใครที่ประกอบอาชีพด้านสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารจะต้องมีใบรับรองจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือสำนักงานศูนย์ประเมินที่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานออกใบอนุญาต
ในเรื่องของอายุนะคะ อายุในการรับทำงานก็เป็นปัญหาตอนนี้ที่พูดถกกันขึ้นมานะคะ ว่า55หรือ60
ระบาดอยู่ในขณะนี้ ถ้าเป็นในส่วนของภาพรวมทั้งของประเทศเองนะครับ ของเราเองเนี่ยนะครับ เรื่องของการระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ หรือว่าอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็กำลังมีตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับ
กันไว้นะครับ อายุ เราเป็นอาสาสมัครแรงงาน โรงงานน้ำ ในกลุ่มแรงงานของพวกเรา ก็พยายามอยากจะให้พวกเราได้มาแลกเปลี่ยนกัน หลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรที่อยู่ด้วยกันเชื่อมที่มีการเชื่อมโยงกับแรงงานก็อยากให้มาพบปะกัน ทางนะครับรัฐบาลเองท่านก็คงจะต้องมองทุกสัดส่วน แต่มันสำคัญอยู่ที่ก็ขอให้สมหวังนะครับ ก็ปีใหม่ฟ้าใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับขอบคุณมากครับ
กดไลค์ด้วยค่ะ ท่านสสสมบัติสุดยอดค่ะ
ครับ